ทำไม LOL ถึงไม่ดังในไทย Sponsor Time เว็บทายผลชั้นนำ Dafabet ร่วมทายผล eSports ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม League of Legends Dota ทู ซี เอส โก พร้อมรับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นความจริงที่แฟนลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะรับแทบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกม League of Legends เนี่ยมันดังในระดับโลกใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นเกม MOBA ที่มีคนเล่นมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนตั้งแต่เปิดนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ยังคงมีผู้เล่นเนี่ยเยอะที่สุดในโลกอยู่ณขณะนี้นะครับผม แต่ทำไมเกมแบบนี้เนี่ยมันถึงไม่ดังในเมืองไทยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้แบ่งออกมาเป็น ห้า ข้อนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เกม LOL เนี่ยมันไม่ดังหรือว่า popular เหมือนเกมอื่นในไทยนั่นเองนะครับ โหจะไปเชื่อได้ไงอ่ะความคิดมึงเองทั้งนั้นนี่ ใช่ครับ มันคือความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับห้าข้อนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้เกม League of Legends มันไม่ดังในไทย ข้อแรกนะครับคือ timing ไม่ดีครับ timing ไม่ดีนะครับหมายถึงการนำตัวเกมเนี่ยมาเปิดภายในประเทศไทยนะครับผมคือผมต้องขอย้อนก่อนนะครับว่าในช่วงปี สองพันสิบ เนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเกมนะครับระหว่างเกม Dota นะครับหรือว่า DotA นี่แหละคือตั้งแต่เกมหรือว่า mod นี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมานะครับมันมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแก้ไม่ได้เลยคือ เวลามันมีคนหลุดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปเล่นได้นะครับและตอนนั้นเองนะครับมันก็มีเกม HoN หรือว่าเกม Heroes of Newerth เกิดขึ้นมานะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีฟังก์ชันนี้ก็คือเมื่อมีคนหลุดนะครับก็สามารถที่จะ reconnect กลับเข้ามาเล่นต่อได้นะครับตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่า player หรือว่าคนที่เล่น Dota อย่างผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากเพราะว่าเฮ้ยเน็ตกูหลุดแต่กูก็สามารถที่จะมาเล่นต่อได้แล้ว แถมผมก็ได้เห็นภาพนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับถ้าเทียบกับ Engine เกมของ Warcraft สาม ในตอนนั้น จะลองอะไรแล้วครับภาพก็สวยกว่า Reconnect กลับมาเล่นต่อได้ เปลี่ยนเกมสิครับจาก DotA มาสู่ HoN ถึงแม้ว่าเกม LOL เนี่ยจะเปิดเซิร์ฟในอเมริกาในช่วงนั้นก็ตามใช่ไหมครับแต่แล้วว่าไงล่ะครับ เพราะว่าคนไทยหรือว่าเกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยเล่น Dota มาก่อนหน้านั้นประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วใช่ไหมครับทำให้คนเล่นเนี่ยชินกับสไตล์การเล่นหรือว่าภาพของ DotA เนี่ยมาอยู่แล้ว รวมถึงในเกม HoN เนี่ยก็มีฮีโร่หรือว่าไอเทมนะครับที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะคล้ายกับ DotA อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องง่ายกว่าครับที่จะเปลี่ยนเกมจาก Dota ไปสู่ HoN ผิดกับเกม LOL นะครับที่จะต้องศึกษาเกมใหม่ รวมถึงเรื่องภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นหลักในการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเกม HoN กับเกม LOL มันจะมีประโยคนึงที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายหรือว่า hurt ผู้เล่น LOL มากเลยคือเฮ้ยเกม L เนี่ยมันเป็นเกมการ์ตูนนี่หว่าโหตัวละครสดใสจังแต่กับการ์ตูนตีกัน ซึ่งมันก็จริงครับเรียกได้ว่าส่วนตัวผมเนี่ยรับไม่ค่อยได้ครับตอนแรกที่ผมเล่น LOL คือมันเหมือนกับตัวดินน้ำมันมาตีกันนะจุ๊บยับจุ๊บยับแต่พี่มันเหมือนการ์ตูนยังไงอ่ะเหมือนดินน้ำมันยังไงอ่ะมันก็ตัวธรรมดาไม่ใช่เหรอคือเอาง่ายๆครับคนไทยหรือว่าเกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยเขาเล่นเกม DotA เยอะมากในช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อสิบปีก่อนแถมพอเวลามันมีเกม HoN เข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าคนเล่นภาพแนวๆนี้เนี่ยมันเยอะก็มากกว่าเดิมอีกนะครับน่าจะเรียกได้ว่า สอง เท่าจากเดิมเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นมันก็ไม่ผิดครับที่คนส่วนมากเนี่ยจะมองเห็นว่าเกม HoN หรือว่าเกม Dota เนี่ยมันมีภาพที่ดูสมจริงกว่าดูจริงจังกว่านะครับแล้วก็ไม่ผิดอีกครับที่จะมองว่าเกม LOL เนี่ยภาพมันเหมือนการ์ตูนหรือว่าดินน้ำมันตีกันและด้วย Garena นะครับในช่วงนั้นก็ได้นำเกม HoN หรือว่าเกม Heroes of Newerth เนี่ยมาเปิดในประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีใจมากนะครับเพราะว่า ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ไอ ดี พันกว่าบาทเพื่อเล่นเซิร์ฟนอกแล้วนะครับแถมไม่ lag อีกเล่นเซิร์ฟไทยได้ด้วยพิมพ์คุยไทยได้ด้วยนะครับช่วงนั้นเรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะโค่นเกม HoN ลงได้เลยนะครับในฐานะเกม MOBA อันดับหนึ่งของประเทศไทยมาในช่วงที่ Garena เนี่ยนำเกม LOL หรือว่า League of Legends เนี่ยเข้ามาเปิดในประเทศไทยในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับหรือว่าช่วงซีซั่นสองนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีโฆษณานะครับที่ค่อนข้างที่จะดู high-end ดูดีดูแบบโอ้หรูหราอลังการมากนะครับในช่วงเวลานั้นแล้วว่าไงครับในเมื่อเกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยอยากเล่นเกมดีๆใช่ไหมครับเขาไม่เอาเวลามาสนใจหรือว่าเอามาดูโฆษณาหรือว่าดูหนัง cinematic ที่มันดูภาพสวยดู high-end อะไรอย่างนี้หรอกนะครับก็เลยได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยนะครับที่ LOL ได้เข้ามาในประเทศไทยในช่วงที่ HoN มันกำลังบูมเป็นที่หนึ่งของไทยอยู่ณตอนนั้นแล้วการมาของเกม LOL ในช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะผิด timing ไปแล้วหนึ่งดอกใช่ไหมครับแถมมีอีกดอกนึงครับในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกม rov ก็ได้เริ่มเปิดตัวนะครับให้สังคมได้รู้จักเกม MOBA บนมือถือได้มากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเกม HoN จะเริ่มกระแส drop นะครับคนเล่นเริ่มน้อยลงนะครับแต่ปัญหาคือในเทรนด์สังคมตอนนั้นเนี่ยมือถือมีราคาถูกลงสามารถเล่นเกมภาพสวยได้มากขึ้นคือคนก็จะหาเกมมือถือดีๆมาเล่นนะครับซึ่งตอนนั้น rov ก็เปิดตัวพอดีและอยู่ในค่ายเดียวกับที่มีเกม HoN คือนั่นแหละนะครับมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ใครหลายๆคนหรือว่าเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลองเล่นเกม League of Legends ในช่วงเวลาดังกล่าวเลยข้อที่สองนะครับระบบเกมไม่เหมาะกับคนไทยในสมัยนั้นอันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากนะครับคือมันมีระบบ rune Mastery Spell หรือว่าการเก็บเลเวลด้วยเนี่ยซึ่งเวลาคนเล่นใหม่ที่จะลองเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าครั้งแรกปุ๊บโอ้โหไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมเก็บเลเวลอยู่เลยก็ว่าได้นะครับมันเลยทำให้คนเล่นใหม่เนี่ยสู้กับคนที่เคยเล่นมาก่อนหน้านั้นถึงแม้ว่าจะไม่นานนะครับสู้ได้ยากมากนะครับในเรื่องของ rune ที่แตกต่างกันหรือว่า Mastery ที่แตกต่างกันคิดง่ายๆครับคือคนเล่นเกม Dota เนี่ยต้องมานั่งศึกษาเกมใหม่แถมต้องโดนคนเล่นเก่าเนี่ยกดขี่ด้วยระบบ rune ที่เหนือกว่าเลเวลที่สูงกว่า Mastery ที่ดีกว่าฮีโร่ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อคือมันยากเกินไปครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกม DotA หรือว่าคนที่เคยเล่น HoN มาก่อนประสบการณ์ที่ไม่ดีของผมก็มีเหมือนกันนะครับคือหลังจากที่ผมเล่นเซิร์ฟอเมริกามาพักหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็เลิกไปนะครับแล้วผมก็ลองมาสมัครเซิร์ฟไทยใหม่อีกรอบนึงนะครับมีวันหนึ่งที่ผมอยากจะชวนเพื่อนในห้องหรือว่าในคลาสเนี่ยไปเล่นกันในร้านเกมนะครับชวนไปสิบคนเลยก็ว่าได้ซึ่งในแก๊งผมเนี่ยมันก็มีคนที่เคยเล่น L มาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าคนที่มันไม่เคยเล่นเนี่ยมันมีเยอะกว่าผมก็เลยคิดจะสร้างห้อง ห้า วี ห้า นะครับเพื่อที่จะสอนเล่นหรือว่าให้ทุกคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยลองหัดเล่นกันในตอนนั้นนะครับแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ครับผมเพราะว่าตัวละครเลเวลหนึ่งเนี่ยคือผมเพิ่งสมัครตอนนั้นเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะสร้างห้องเพื่อตีกันเองได้นะครับเกมเนี่ยมันจะบังคับให้เราไปเล่นคนเดียวก่อนเพื่อเก็บเลเวลในถึงระดับหนึ่งแล้วมันจะสามารถใช้ฟังก์ชันสร้างห้องเพื่อเล่นกับเพื่อนได้ถามจริงครับคือเมื่อสมัย เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยใครมันจะเข้าร้านเกมนะครับสิบกว่าคนเพื่อไปเล่นเกม LOL คนเดียวเก็บเลเวลเพื่อที่จะมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการสร้างห้อง ห้า วี ห้า มันไม่มีครับคือมันยากเกินไปครับซึ่งสรุปวันนั้นเนี่ยผมก็เปลี่ยนเกมไปเล่น DotA กับเพื่อน ห้า วี ห้า กันแบบสบายใจครับผม แต่พี่เกมดีๆเนี่ยก็ต้องตั้งใจเล่นกันปะวะ ตั้งใจลองศึกษาคนเดียวก่อน แล้วค่อยมาเล่นกับเพื่อน เอาจริงเนี่ยระบบการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็ดีนะครับผม มันเป็นการฝึกซ้อมเรียนรู้ระบบเกม หรือว่าได้ลองเล่นกับบอทก่อนใช่ไหมเพื่อให้ได้เล่นเกมได้อย่างถูกต้อง แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่เหมาะสำหรับสไตล์คนไทยไง ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะระบบ rune หรือว่า mastery อะไรก็ตามออกไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็สายไปแล้วครับเรียกได้ว่าเกมเมอร์คนไทยรุ่นใหม่เนี่ยก็ได้เจอกับเกมแนวอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เป็นแค่เกม MOBA อย่างเดียวแล้ว ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากครับที่จะทำให้คนหน้าใหม่เนี่ยมาสนใจเกม MOBA ที่เป็นเกม LOL ลำดับต่อมาครับเงินรางวัลการแข่งขัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ผมมองว่าข้อนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญในการดึงผู้เล่น หรือว่าการสร้างไอดอลในการเล่นเกม LOL ขึ้นมามากเลยนะครับคือเงินรางวัลการแข่งของเกม LOL เนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับการจัดแข่ง HoN ครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับถึงแม้ว่าเกม HoN เนี่ยตอนเปิดแรกๆจะมีเงินรางวัลการแข่งที่น้อยมากนะครับเช่นแบบที่หนึ่งได้ ห้าพัน สองพัน อะไรอย่างนี้ตามร้านเกมใช่ไหมแต่สุดท้ายนะครับระบบเกมหรือว่าระบบการแข่งขันเนี่ยมันก็ได้ยืนขึ้นมาเองทำให้เกม HoN ในตอนนั้นเนี่ยมีเงินรางวัลที่สูงมากนะครับและมันทำให้คนภายนอกได้รู้จักเกม HoN ได้เร็วมากเลยนะครับด้วยการประกาศเงินรางวัลการแข่งเช่นแบบหนึ่งล้าน สองล้าน สองล้านห้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เทียบกันนะครับเกม L ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนนะครับในไทยนะเรียกได้ว่าเงินรางวัลนี้แทบจะไม่ถึงแตะล้านเลยก็ว่าได้นะครับเอาง่ายๆคือโปรลีกก็เงินรวมประมาณ ห้าแสนนะครับก็ต้องไปแบ่งกับที่ หนึ่งถึงแปด อีกอะไรก็ว่าไปใช่ไหมโหเอาเงินมาเทียบกันทำไมอ่ะคนจะเล่นเกมดีๆมันไม่ต้องเล่นเกมเพื่อเงินปะวะมันใช่เหรอครับถามจริงมันก็มองในมุมนั้นแบบเดียวไม่ได้เหมือนกันนะครับคือผมก็เคยคุยกับนักแข่ง HoN มาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมึงสนใจจะเล่นเกม LOL เปล่าหรือว่าสนใจแข่งเกม LOL เปล่ามีโอกาสได้ไประดับโลกนะเขาก็บอกครับว่าไม่อะพี่คือเงินมันน้อยอะพี่มันก็ไม่คุ้มกับการซ้อมทีมหรือว่าการฟอร์มทีมใหม่หรือว่าการหัดเล่นเกมใหม่เลยก็ว่าได้นะครับมันก็จริงแหละครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ดันให้เกม LOL เนี่ยมีเงินรางวัลที่เทียบเท่ากับ HoN ในช่วงนั้นเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเงินรางวัลการแข่งมันก็เป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดลีกหรือว่าการแข่งขันหรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยได้เข้ามาเล่นเกม LOL นั่นเองใครยังเห็นภาพไม่ชัดนะครับก็ลองไปค้นหาข่าวเก่าๆดูนะครับว่า HoN ในหนึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมีนักแข่งหน้าใหม่ขึ้นมานะครับแทบจะทุกทัวร์เลยก็ว่าได้นะครับบางทัวร์ก็อาจจะตกรอบแรกนะครับแต่บางทัวร์นะครับนักแข่งหน้าใหม่ก็สามารถคว้าแชมป์ได้เหมือนกันมันคือแรงจูงใจในการทำให้คนเล่นหรือว่าคนที่อยากล่าเงินรางวัลเนี่ยได้ลองหัดเล่นเกมนี้หรือทำให้สปอนเซอร์เนี่ยสนใจที่จะมาลงทุนเพื่อคว้าเงินรางวัลระดับหนึ่งล้าน สองล้านต่อซีซั่นอะไรอย่างนี้นะครับถัดมาครับบางกอกไททันชื่อนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นชื่อทีมระดับตำนานนะครับที่พามาตรฐานการแข่งขัน LOL ในประเทศไทยเนี่ยขึ้นไปสู่ในระดับโลกได้พูดถึงแค่นี้นะครับเรียกได้ว่ามันมีแต่ด้านดีใช่ไหมแต่อีกด้านหนึ่งครับผมว่ามันก็ส่งผลเสียต่อสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมในการแข่งขันเหมือนกันนะโหพี่มีทีมชาติก็ดีอยู่แล้วปะวะก็ทีมอื่นมันกากเองเปล่าสู้ไม่ได้เองแล้วก็บอกว่า บี เค ที เอาเปรียบใช่ปะวะคือ บี เค ที เนี่ยมันกำเนิดเกิดขึ้นมาเพื่อ การแข่งขัน Garena Premier League ที่จะแข่งขันโดย Garena ใช่ไหมรวมถึงทีมอื่นๆในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับไอทีมที่มันมีชื่อเมืองหรือว่าชื่อประเทศนำหน้านะครับเช่นแบบสิงคโปร์ Sentinel Manila Eagle อะไรเทือกๆนั่นน่ะนะครับซึ่งการสร้างทีมมาเพื่อแข่งในรายการหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะแต่ว่ามันก็ทำให้คนที่อยากจะสร้างทีมเอง หรือว่าแข่งขันเองเนี่ยมันมีโอกาสเกิดในวงการนี้ได้ยากมากถึงมากที่สุดเลยนะครับถ้าเทียบกันนะครับไม่เทียบกับเกม HoN นะครับที่ไม่มีทีมที่ถูกปั้นมาเพื่อแข่งขันโดยเฉพาะใช่ไหมระบบหรือว่าสังคมสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยมันก็จะสร้างความแข็งแรงหรือว่าสร้างทีมที่เก่งขึ้นมาเองนะครับในระบบการแข่งขัน ถึงแม้ว่าช่วงแรกที่เกมเปิดเนี่ยจะมีทีมแข่งที่เยอะมาก แต่ว่าฝีมือก็อาจจะแบบเหมือนกับ public ตีกันใช่ไหมแต่สุดท้ายนะครับด้วยเรื่องของระยะเวลานะครับทีมที่ลงแข่งเรื่อยๆนะครับหรือว่าคนที่พยายามหาทีมแข่งเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะพัฒนาฝีมือนะครับจนสามารถที่จะเป็นทีมแนวหน้าของไทยได้นะตอนนั้น จนทีม HoN ณตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เก่งในระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเหตุผลมันก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่า ecosystem เนี่ยมันเท่าเทียมกันนะครับทำให้ผู้เล่นหรือว่านักแข่งของ HoN เนี่ยมันเติบโตหรือว่าพัฒนาฝีมือไปพร้อมๆกันนะครับกลับมาที่ทีมแข่ง LOL กันดีกว่า สังเกตได้ว่าทีม บี เค ที เนี่ยจะมีฝีมือที่ก้าวกระโดดไปไกลมากนะครับถ้าเทียบกับทีมไทยในสมัยนั้นโดยเรื่องของปัจจัยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับหรือว่าเครื่องมือช่วยเหลือต่างๆนะครับที่ทำให้ทีม บี เค ที เนี่ยเขามีโอกาสได้มากกว่านะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมและก็เรื่องของการพัฒนาฝีมือ คือง่ายๆเนี่ยไอทีมบ้านๆเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้ลองซ้อม หรือว่าได้ลองกับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆที่ทีม บี เค ที มีเลยก็ว่าได้นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบ ไอ ดี เซิร์ฟเกาหลี ไอ ดี เซิร์ฟนอกเพื่อที่จะฝึกซ้อมกันนะครับหรือมี manager นะครับที่คอยดีลติดต่อเพื่อจัดสรรเวลาการซ้อมกับทีมต่างประเทศให้ได้นะครับเอ้าแล้วทำไมทีมอื่นไม่ทำบ้างอ่ะตัวอย่างดีก็มีให้เห็นซ้อมสิหา ไอ ดี เองสิบอกตามตรงครับว่าทุกเกมเนี่ยไอทีมแข่งเนี่ยเขามักจะอยู่ในช่วงอายุเรียนมัธยมหรือว่ามหาลัยกันใช่ไหมคือเอาง่ายๆแค่เรียนก็เหนื่อยแล้วนะครับจะต้องมาติดต่อสื่อสารกับไอคนที่ไม่รู้จักกับคนต่างประเทศอีกนะครับยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับรวมถึงคิดว่าด้วยวัยมัธยมวัยมหาลัยเนี่ยจะคุยกับ manager เจ้าของทีมสปอนเซอร์ต่างประเทศได้ดีขนาดไหนครับหรือว่าทำให้ทีมเขาเนี่ยจะเชื่อใจเราได้ไหมว่าเราจะตั้งใจแข่งจริงจังนอกจากว่าจะมีผู้ใหญ่นะครับมาคอยจัดการให้ในเรื่องของการดีลเงินเรื่องของการนัดตารางการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ให้นักแข่งหรือว่าคนแข่งเนี่ยแข่งเพียงเดียวนะครับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็มีรายละเอียดที่เยอะมากนะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือนักแข่งนะครับในทีม บี เค ที เนี่ยไม่ผิดเลยนะครับเขาก็ได้รับการคัดเลือกมาตามกติกาตามปกติใช่ไหมเขามีอุปกรณ์อะไรให้ใช้เขาก็ใช้มันก็ถูกต้องแล้ว แค่พอเวลามองในมุมการแข่งเนี่ยทีมที่มีอุปกรณ์ครบเครื่องกว่า การเตรียมตัวที่พร้อมกว่านะครับมันก็ไม่แปลกครับที่ทีม บี เค ที เนี่ยจะผูกขาดแชมเปี้ยนภายในประเทศไทย พอคนจะอยากแข่งนะครับอยากจะสร้างทีมเนี่ยก็เจอทีมผูกขาดแชมป์มีระบบอำนวยความสะดวกที่มากกว่า มีเงินเดือน แถมเงินรางวัลการแข่งก็เป็นเงินที่น้อยกว่าเกม HoN และแบบนี้ใครมันจะอยากเปลี่ยนเกมหรือว่าอยากจะฟอร์มทีมแข่งเกม LOL กันบ้างอีกครับและอันดับสุดท้ายนะครับก็คือ คนเล่นครับผม อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าคนเล่นมีจำนวนน้อยหรือมากหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ผมหมายถึงว่าคุณภาพของประชากรของคนเล่นเกม LOL ในไทยเนี่ยมันมีปัญหาครับ และนี่มันคือปัจจัยหลักเลยนะครับที่จะทำให้คนเล่นใหม่เข้ามามากขึ้นหรือลดลงนะครับ บอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เหมารวมนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเห็นที่มีปริมาณสัดส่วนที่มากกว่านะครับตั้งแต่ตอนมีเซิร์ฟไทยเกิดขึ้นมา คนเล่น LOL นะครับมันจะคิดว่าตัวเองเนี่ยได้เล่นเกมที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับ เฮ้ยกูนี่เล่นเกมอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะเว้ย กูเล่นเกมที่มี gameplay ที่ดีที่สุดในโลกอยู่นะเว้ย กูเล่นเกมที่มันมีทีมแข่ง มันมีคนเล่นที่มากสุดในโลกอยู่นะเว้ย และความคิดเนี่ยผมก็เห็นชัดสุดในช่วงประมาณซีซั่นสองนะครับหรือว่าตอนที่เซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดใหม่ๆนั่นเองนะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยมันมีผู้เล่นใหม่ที่อยากเล่นเกม LOL มากขึ้นอยู่แล้ว มันถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นเกมใหม่ในไทยใช่ไหมแต่ก็ต้องมาเจอกับผู้เล่นเก่าที่แบบโหชอบเหยียดคนเล่นใหม่จังเลยนะครับ เช่นในเกมนะครับ โอ้โห ออกของแบบนี้นี่มึงเลิกเล่นไปเถอะขยะจังวะ เฮ้ยมึงรู้เปล่าว่าของนี้มันหนองไม่ได้สายนี้ เฮ้ยมึงรู้เปล่าตัวนี้มันยืนเลนบนไม่ได้ หรือแบบพอเวลาคนที่จะเล่นเกมใหม่เนี่ยเขาต้องเข้ากลุ่ม Facebook เพื่อที่จะไปศึกษาหาข้อมูลถามคำถามอะไรคนในนั้นใช่ไหมแต่ต้องเจอกับคนที่เหยียดอีกนะครับ เช่นแบบโอ้โหอยากเล่นจริงบ้างอยากเก่งจริงเปล่าถ้าอยากเล่นจริงทำไมถึงไม่ศึกษามาก่อนแล้วค่อยมาถามล่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดและก็ไม่ได้ถูกนะครับ คือคนเล่นใหม่เนี่ยมันจะไปรู้ keyword ภาษาอังกฤษที่ไอ้คนเคยเล่นเซิร์ฟนอกมาก่อนรู้ได้ยังไงวะว่าจะไปหาข้อมูลตัวนี้ยังไงต้อง search ของว่าอะไรใช่ไหมมันผิดยังไงครับที่คนเล่นใหม่จะมาถามคำถามที่แบบง่ายๆนะครับก็แค่ตอบไปเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับคนเล่นลีกไทยมันต้องแบบหยิ่งในศักดิ์ศรีครับเกมกูมึงต้องศึกษาเองมึงจะเก่งเอง จนมันลามมาถึงตอนนี้นะครับก็เลยได้ว่าตอนนี้เนี่ยคนเล่น LOL หรือว่าคนเล่นลีกส่วนมากเนี่ยจะมีความคิดที่ว่ากูจะแพ้เกมนี้ไม่ได้ ถ้ากูแพ้กูจะไม่สนุกกับเกม กูต้องชนะเท่านั้น ถึงกูจะมีความสนุกในเกมนี้ ใครทำให้กูมีโอกาสแพ้เนี่ยกูจะประจานมันกูจะด่ามันกูจะไปตามล่าหาตัวมันในกลุ่ม Facebook แล้วมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมในไทยไปแล้วนะในตอนนี้คือใครออกของผิดหรือออกของใหม่ๆ ออกบิวใหม่ๆนะครับก็จะโดนประจานนะครับหรือจะโดนด่านะครับถ้าเกิดว่าคุณทำให้ไอ้คนนั้นเนี่ยมันมีโอกาสแพ้นะครับแล้วมันก็ส่งผลเนี่ยให้ความหลากหลายในการเล่นเนี่ยมันลดลงนะครับจำกัดเหลือแค่เท่าที่เป็น meta เท่านั้น หรือแค่ตามฝรั่งเท่านั้นเอง ไม่มีสไตล์การเล่นของประเทศไทยให้ได้เห็นกันเลยนะครับเอ้าก็ต่างประเทศมันเล่นเก่งกว่าทำไมถึงไม่เล่นตามวะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โอ้เด็กลีกไทยนี่เป็นนักช่างเปรียบเทียบครับผมเปรียบเทียบกับเมืองนอกครับเกาหลีอเมริกายุโรปโอ้ทุกอย่างที่ไม่ใช่ไทยอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นจำนวนคนเล่น production ของแจกราคาของ อาร์ พี skin โหมดใหม่เวลาอัปเดต patch และเรื่องที่มันเห็นชัดสุดคือ ทั่วโลกเขาไม่มีใครเล่น HoN กับเกม rov โว้ยพวกมึงเนี่ยเล่นกันทำไมทำไมถึงไม่เล่นเกม LOL ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอความคิดแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาตอนไหนนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีเซิร์ฟไทยให้ได้เล่นลีกกันเพราะสุดท้ายเนี่ยเซิร์ฟไทยหรือว่า Publisher เนี่ยก็ต้องง้อคนเล่น สุดท้ายก็ต้องแจกของสุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษ หรือเพราะว่าความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับที่เกม LOL เนี่ยมันเป็นเกมอันดับหนึ่งของโลก แต่มันไม่ดังในประเทศไทยเลย หรือคนไทยต้องการเซิร์ฟ SEA หรือว่า Southeast Asia เพื่อที่จะผนึกกำลังไปด่าคนเล่นไอ้ประเทศเพื่อนบ้านกัน จะได้รักกันมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจริง ๆ แล้ว ห้า ข้อที่ผมคิดเองเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหรือเปล่านะครับที่ทำให้เกมลีกเนี่ยมันไม่ดังในประเทศไทย แต่สุดท้ายเนี่ยผมมองว่าปัจจัยหลักจริงๆส่วนตัวผมนะมีข้อเดียวเลยคือคนเล่นครับคือเลิกเหยียดก่อนคือเลิกมองเกมอื่นว่ามันคือเกมที่ต่ำต้อยกว่าเกม LOL สักทีเถอะนะครับเกมทุกเกมนะครับเกมเมอร์ทุกคนในไทยคือเกมเมอร์เหมือนกันทำไมเราจะไปชวนคนเล่นเกม rov มาเล่นเกม LOL ไม่ได้ทำไมเราจะชวนคนเล่นเกม Dota ทู มาเล่นเกม LOL ไม่ได้ คือต้องหยุดอีโก้หรือว่าหยุดไอ้ตรรกะความเหยียดนี้ออกไปก่อนนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยกันได้ มันก็จะทำให้คนเลิกเล่นน้อยลงนะครับแถมมีคนเล่นใหม่เข้ามาได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับเราก็จะได้มีเพื่อนเยอะขึ้น ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมองว่าผมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรเกมนี้ได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าผมน่าจะแก่กันไปละนะครับก็ต้องฝากให้กับคนเล่นยุคใหม่ คนเล่นรุ่นใหม่นะครับช่วยทำให้สังคมเกมในไทยเนี่ยมันดีขึ้นนะครับต่างคนต่างลองเล่นเกมอื่นๆซึ่งกันและกันผมว่ามันดีนะไงล่ะโคตรโลกสวยเลย <laughs> และขอบคุณนะครับที่รับชมในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่กันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม